ทำไมเธอไม่ไปอยู่กับพ่อที่เมืองนอกล่ะ ฉันลืมไปว่าเธออ่ะนั่นมันเป็นลูกที่ถูกพ่อทิ้ง ส่วนแม่ก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนเลยต้องมาช่วยยายเร่ขายผักอยู่แบบเนี้ย
ผักจ้า ผักสดๆจ้า ผักจ้า ผักสดๆจ้า
โอ้ยฝนไม่ตกเลย ใบเบยเหี่ยวหมด
ผักจ้า ผักสดๆจ้า ผักจ้า
อ้าวหนู ขายผักเหรอ
ใช่ค่ะ
เออแล้วอย่างนี้ขายกำเท่าไหร่อ่ะ
สิบบาทค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลุงดูก่อน อ่างั้นลุงเอานี่กำหนึ่ง เอานี้กำหนึ่ง อันนี้กำหนึ่งสามสิบ งั้นมะม่วงขายลูกเท่าไหร่จ๊ะ
สิบบาทค่ะ
โอเคพอดี ลุงเอาแค่นี้ลุงมีสี่สิบพอดีอ่ะ
เอาถุงไหมคะ
อ๋อไม่ต้องจ้ะบ้านลุงอยู่นี่เอง
อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่า
ผักจ้า ผักสดๆจ้า
ได้ทำกับข้าวแล้วอืม
ผักจ้า ผักจ้า ผักสดๆจ้า ผักจ้า
ขายผักเหรอจ๊ะหนู
ใช่ค่ะ
งั้นพอดีเลยพี่อยากซื้อพริกอยู่พอดี เอาสองถุงนี้จ้ะ
ค่ะ ยี่สิบบาทนะคะ
บาทนะจ๊ะ นี่จ้า
นี่ค่ะถุง
มาพี่ใส่
ขอบคุณนะคะ ผักจ้า ผักสดๆจ้า ผักจ้า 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 ผักสดๆจ้า นี่แค่นิดเดียว แล้วก็จะได้กลับบ้านไปกินข้าวฝีมือยายแล้ว สู้เว้ย
อุ๊ย เป็นอะไรเหรอแม่ม เป็นลมเหรอ แหมลำบากหน่อยนะ อากาศเมืองไทยมันก็ร้อนแบบนี้แหละ ทำไมเธอไม่ไปอยู่กับพ่อที่เมืองนอกล่ะ อ๋อ ฉันลืมไปว่าเธออ่ะนั่นมันเป็นลูกที่ถูกพ่อทิ้ง ส่วนแม่ก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนเลยต้องมาช่วยยายเร่ขายผักอยู่แบบเนี้ย
หยุดนะ พอได้แล้ว
ทำไมเราไม่ได้เหรอว่าตัวเองไม่มีพ่อไม่มีแม่ แต่จะว่าไปถ้าเธอเลือกได้ เธอก็คงอยากจะเกิดมามีพ่อมีแม่เหมือนฉันแหละเนาะ โอ๊ย ไปกินไอติมดีกว่า อากาศร้อนๆแบบเนี้ย ได้ไอติมสักแท่งก็คงจะชื่นใจ
กลับมาแล้วเหรอแมม ใครทำอะไรอ่ะ บอกยายมาสิลูก
ยาย ยายคะ ทำไมพ่อกับแม่ต้องทิ้งหนูไปด้วย พ่อกับแม่ไม่รักหนูหรอคะ
โธ่ลูกไปฟังใครเขาพูดอะไรมาอีกล่ะ ไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกาหรอกลูก
ปุ้ยล้อหนู บอกว่าหนูเป็นเด็กที่พ่อแม่ไม่ต้องการ ยายคะ บอกหนูหน่อย ว่าทำไมพ่อแม่ต้องทิ้งหนูไป
มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เด็กอย่างเราไม่เข้าใจหรอกลูก เขาคงมีเหตุผลของเขา
เหตุผลอะไรที่ทิ้งลูกของตัวเองได้ นอกจากเหตุผลของคนเห็นแก่ตัว
อย่าพูดอย่างนี้สิลูก ถึงพ่อกับแม่เราไม่ได้เลี้ยงดูเรามา แต่เขาก็ให้โอกาสเราเกิดมานะลูก
ให้หนูเกิดมาทำไมคะยาย เกิดมาไม่มีใครต้องการหนู
โธ่ลูก เขาให้โอกาสแหม่มได้มาเจอกับยายไงลูก แค่มีแหม่มกับยายเราก็มีความสุขได้ อย่าไปสนใจคำพูดของคนอื่นเลยลูก เนาะไปยายทำกับข้าวอร่อยๆไว้ให้ เราไปกินกัน เนาะจ้ะไป
ค่ะ พ่อจ๊ะ แม่จ๊ะ ถึงแม้พ่อกับแม่ทิ้งหนูไป หนูก็อยากเจอพ่อกับแม่ หนูอยากกอดพ่อกับแม่อีกสักครั้ง
แม่มเอ้ย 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 ถึงพ่อกับแม่เขาไม่ต้องการแม่ม แต่แม่มก็ยังมียายอีกคนที่รักและหวังดีต่อแม่มนะลูก
เที่ยงเนี้ยกินอะไรดีลูก
สปาเกตตี้ก็ดีนะคะแม่
อืมแม่ก็ว่าดีนะ มีเอาอะไรเพิ่มอีกไหม
อืมไม่เอาละค่ะ
อืม นี่คุณจะไปไหน แล้วทำไมต้องใส่น้ำหอม ปกติอ่ะคุณไม่ชอบใช้น้ำหอมนี่
ผมจะไปหาเพื่อนทำงานเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์เนี่ยผมก็อยากจะไปรีแลกซ์บ้าง
หืมคุณการ ฉันไม่เชื่อคุณหรอก คุณอ่ะมีคนอื่นใช่ไหม บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
ถ้าบอกความจริงไปอ่ะคุณก็รับไม่ได้ บอกอย่างเงี้ยดีแล้ว
อ้ายคุณการคุณทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง คุณการ
นี่อะไรวะ
พ่อคะ เพราะคุณคนเดียวเนี่ย ลูกตกใจหมดแล้ว
น่าเบื่อจริงๆเลยคนบ้านนี้ไปก็ได้วะ
คุณกัน คุณจะไปไหน กลับมาก่อน คุณกัน คุณกันนะคะ คุณกัน
อะไรอีกล่ะ
คุณยังไปไหนไม่ได้ คุณต้องคุยกับฉันให้รู้เรื่องก่อนว่าอีผู้หญิงใจง่ายคนนั้นน่ะ มันเป็นใคร
ก็เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาที่ไม่ได้เป็นคนบ้าแบบคุณไง
คุณว่าฉันเหรอ คุณกัน คุณว่าฉัน
ก็คุณเป็นอย่างนี้ไงล่ะบัว ผมถึงได้เบื่อคุณ รอให้คุณมีสติที่ดีกว่านี้ก่อนนะแล้วค่อยมาคุยเรื่องหย่ากัน
คุณ คุณอย่าทิ้งฉันไป คุณกัน คุณอย่าทิ้งฉันไป
เอ้า
คุณอย่าทิ้งฉันไป
ฝากแม่ด้วยนะปุ้ย
คุณกัน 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 คุณจะไปไหน คุณกัน คุณทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ คุณกัน กลับมาก่อน คุณกัน คุณกัน เปิดประตูหน่อยนะคุณกัน คุณกัน
แม่
แม่รู้มาสักพักแล้วว่าลูก ว่าพ่อเขานอกใจแม่ พ่อเขาไม่รักพวกเราแล้วอ่ะ พ่อเขาไปมีครอบครัวใหม่แล้วอ่ะลูก
แม่จ๋า มองทำไม แกจะมาเยาะเย้ยฉันเหรอ ไอ้ลูกฝรั่ง ไอ้ลูกพ่อแม่ไม่ต้องการ
ฉันจะทำแบบนั้นทำไม ในเมื่อฉันรู้ดีว่าการไม่มีพ่อไม่มีแม่มันรู้สึกยังไง ฉันสงสารเธอ ฉันไม่อยากให้เด็กคนไหนต้องโดนเหมือนที่ฉันโดน แค่นั้น
เธอไม่ต้องมาสงสารฉัน ไปเลย ไปไหนก็ไป
คุณน้าคะ คุณน้าผู้ชายมีครอบครัวใหม่ไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณน้าต้องเข้มแข็งให้ไวเพื่อปุ้ยนะคะ ปุ้ยขาดพ่อไปแล้ว อย่าให้เขาขาดแม่ไปอีก หนูรู้ดีว่าการไม่มีพ่อไม่มีแม่มันรู้สึกยังไง หนูไม่อยากให้ปุ้ยเป็นเหมือนหนูค่ะ
นาต้องขอบใจหนูมากๆนะ ที่มาเตือนสติ
อุ้ย เธอมาได้ยังไงเนี่ย
ฉันเอาขนมมาฝาก
ขอบใจนะ
อืม เธออยู่กับยายสองคนไม่เหงาเหรอ
ไม่หรอก ฉันชินแล้ว
ฉันขอโทษนะแหม่มที่เคยว่าเธอ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าเธอรู้สึกยังไง ขนาดฉันไม่มีพ่อ เหลือแต่แม่ ฉันยังทำใจไม่ได้เลย แต่เธอไม่มีทั้งคู่ เธอเข้มแข็งมากเลยนะแหม่ม
ฉันยังมียายไง ยายเลี้ยงฉันมาตั้งแต่เด็ก เรากินด้วยกันนอนด้วยกัน ยายเหมือนพ่อกับแม่ของฉัน จริงๆนะ ถ้าไม่มีใครล้อฉันว่าเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่ ฉันก็คงไม่คิดมากหรอก ต่อไปเธออย่าทำอีก ไม่ว่ากับฉันหรือกับใคร
ตอนนี้ฉันโดนซะเอง ฉันเข้าใจแล้ว ต่อไปฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ล้อใครว่าเป็นเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่อีก
ดีแล้วแหละ
มาเดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง